สวัสดีครับ วันนี้ผม พามาดูต้นสักนะครับ ประมาณสักสิบสองปีนะครับ อันนี้ปลูก ระยะ ประมาณสัก สี่คูณสามนะครับ อายุประมาณสิบสองปีนะครับ อ่า อันนี้อยู่อำเภอปักธงชัยนครราชสีมานะครับ อ่าก็ยังไม่โตมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะ เป็นไม้ต่างถิ่นด้วยนะครับ ซึ่ง จริงๆก็มีปลูกไว้เยอะนะครับ ก็มีตายไปเยอะเลย แต่ที่เหลือนะครับ ชุดนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นสัก ซะส่วนใหญ่
แต่ตะปูตายหมดแล้ว
อ่าแล้วก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ ลงตะกูนะครับ แล้วตายหมดแล้วนะครับ ต้นตะกูนะครับ ที่เคยดังอยู่ช่วงหนึ่ง ก็ ดูนะครับ พิจารณาดูนะครับ ต้นไม้นะครับ ถ้า ถ้าจะคาดหวังเอาเนื้อไม้ แล้วตัดขายนะครับ ผมก็ลองให้คิดดูดีๆนะครับ แต่ถ้าจะปลูกเพื่อ เป็นมรดกปล่อยทิ้งไว้ต้องการอากาศ ก็ ปลูกได้เลยนะครับ ไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ มีที่สิบไร่แบ่งสักหนึ่งไร่ ไว้ปลูกผสมผสานก็ได้นะครับ ไม้หลายๆอย่าง อันนี้เป็นต้นสักนะครับ หลักๆเลย อายุประมาณสักสิบสองปีนะครับ มีตั้งแต่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเซนนะครับเนี่ยยี่สิบเซนนะครับ ประมาณแปดนิ้ว จนขนาดประมาณแขนเราเนี่ยครับ ก็มีครับ อันนี้ต้นสัก พอปลูกเป็นระบบแบบเหมือนสวนป่านะครับ การเติบโตก็ จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ปลูกการรับแสงของเขา นี่ครับ อันนี้แปลงรวมๆทั้งหมดนะครับ ประมาณสักสามสิบเจ็ดไร่นะครับ มีไม้อยู่หลายชนิดนะครับ อันนี้เราก็ปลูกไว้ มา สิบสอง สิบสามปีได้นะครับ อันนี้โซนตะกูนะครับ อ่าตายไปหมดแล้ว เศษกิ่งแล้วก็เอาไปเผาถ่านนะครับ แต่ใบเขาก็ผลิตออกซิเจนแจกจ่ายคนในชุมชน คนทั่วไปนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้หวงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ อ่าอีกคลิปสำหรับ ต้นสักนะครับ มาปลูกในระบบแปลงนะครับ เหมือนสวนป่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เน้นแค่ตัดหญ้านะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ โอเค ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ช่องวิถีมานะ ถ้าพบเจอเห็น ต้นไม้อะไรสวยๆ กิจกรรมอะไรก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ